สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกับคุณ Kru'Nabint อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นป .4/1 สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษากันต่อนะคะนักเรียน โดยให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษาในหน้าที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนทำหัวข้อที่ 3 ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะก่อนอื่นเลยคุณครูจะอธิบายเกี่ยวกับความหมายของขนมต่างๆก่อนนะคะ ขนมชนิดที่1นะคะเป็นขนมฝอยทองนะคะ มีลักษณะเป็นสีเหลืองเป็นเส้นยาวๆนะคะ เชื่อกันว่าคนที่แต่งงานกันแล้ว เมื่อกินขนมนี้เข้าไปแล้วจะทำให้ได้อยู่ด้วยกันยืดยาว มีอายุยืน ขนมชนิดที่2คือขนมทองเอก หมายถึงขอให้ได้เป็นเอก ก็คือเป็นที่1ประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า ขนมชนิดที่3คือขนมเทียนมีความหมายว่า ชีวิตที่รุ่งโรจน์โชกช่วง เปรียบเสมือนกับแสงเทียนหรือแสงไฟ เป็นแสงสว่างให้กับชีวิต ขนมชนิดที่4คือขนมฝักบัว หมายถึงความสูงส่งของการใช้ชีวิตสมรส มีความสูงส่งในชีวิตเหมือนตรงกลางของขนมที่พองฟู และสุดท้ายขนมชนิดที่5ขนมกงหรือขนมกงเกวียนมักใช้ในงานมงคลสมรส เพื่อให้บ่าวสาวมีใจคอหนักแน่น เหมือนกงล้อเกวียน มีความรักต่อกันไม่รู้จบสิ้น เหมือนการหมุนของล้อที่เคลื่อนที่ไป เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อในหน้าที่ 5 หัวข้อที่ 4 โดยให้เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้ โดยให้นักเรียนสามารถสืบค้นได้จากอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์มือถือของนักเรียน ครูยกตัวอย่างข้อที่ 1 อ่านว่า สูตรโบราณ สามารถเขียนได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำด้วยตนเอง เมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปตัวเอง พร้อมแบบฝึกหัดลงในอัลบั้มวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ